ต้นปาล์มนะครับ เพิ่งมาลงเมื่อวานสดๆนะครับ ต้นสองร้อยกว่าบาทแล้ว โคตรแพง ยี่ห้อยูนินะครับ ยูนิจากกระบี่นะครับ ปีที่แล้วต้นแค่ร้อยกว่าบาทครับ ปีนี้สองสามปีมานี้คนมันปลูกเยอะครับ ราคามันเลยแพงขึ้น แล้วก็หาซื้อยากขึ้นด้วยครับ ต้องจองนะครับ ต้นปาล์มก็สวยดีอยู่นะครับ สมบูรณ์ดี แนะนำนะครับ ใครอยากจะปลูกปาล์มนะครับ ยี่ห้อนี้ไม่ผิดหวังครับ ปลูกมาแล้วครับหลายรุ่นครับ นี่ครับ ลูกดอกดีครับ อันนี้ที่ปลูกก่อนหน้านี้ครับเดือนที่แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูมุมสูงนะครับ นี่เป็นพื้นที่ที่ว่าจะปลูกนะครับ ด้านบนนั้นปลูกแล้วนะครับ ทั้งหมดนี่ก็รวมประมาณ สี่ร้อย ต้นครับ โดยเฉลี่ย ยังปลูกไม่หมดเลยครับ ใครอยากปลูกปาล์มนะครับ ยี่ห้อนี้แนะนำได้เลยครับ ไม่ผิดหวังครับ